ขันธ์ห้าไม่เป็นตน สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน กาลันทกะนิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคต สมัยนั้นแล ท่านพระบักกลิอาพาธ มีทุกข์เป็นไข้หนัก ได้รับทุกเวทนา พักอยู่ที่นิเวศของนายช่างหมอ ครั้งนั้น ท่านพระวักกลิ เรียกภิกษุ ผู้อุปถากทั้งหลาย มาแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย จงไปเข้าเฝ้า พระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคม พระยุคลบาทด้วยเสียงเกล้า ตามคำของเรา แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าค่ะ วักกลิภิกษุอาพาธ เป็นไข้หนัก ได้รับทุกเวทนา ท่านถวายบังคม พระยุคลบาทของพระองค์ ด้วยเสียงเกล้า และพวกท่าน จงทูลอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าค่ะ ได้ยินว่า ท่านวักกลิ ภิกษุขอประทาน พระวโรกาส ขอทูลเชิญพระผู้มีพระภาค ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ เสด็จเข้าไปหา ท่านวักกลิถึงที่อยู่เถิด ภิกษุเหล่านั้น รับคำท่านวักกลิแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลเชิญพระผู้มีพระภาค เสด็จเข้าไปหา วักกลิภิกษุ ถึงที่อยู่ พระผู้มีพระภาค ทรงรับนิมนต์ ด้วยดุษณีภาพ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ทรงครองผ้าแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปหาท่านพระวักกลิ ถึงที่อยู่ ท่านพระวักกลิได้เห็นพระผู้มีพระภาค เสด็จมาแต่ไกล ครั้นเห็นแล้ว ก็ลุกขึ้นจากเตียง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสกับท่านพระวักกลิว่า อย่าเลยวักกะลิ เธออย่าลุกจากเตียงเลย อาสนะเหล่านี้ ที่เขาปูลาดไว้มีอยู่ เรา จะนั่งที่อาสนะนั่น พระผู้มีพระภาค ประทับนั่งบนอาสนะ ที่เขาปูไว้ แล้วได้ตรัสถาม ท่านพระวักกะลิว่า ดูก่อนวักกะลิ เธอพอทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกเวทนานั้น ปรากฏว่าทุเลาลง ไม่กำเริบขึ้นหรือ ท่านพระวักกะลิกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทนไม่ไหว ไม่สามารถ ยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ทุกเวทนาของข้าพระองค์ แรงกล้า มีแต่กำเริบขึ้น ไม่ทุเลาลงเลย ทุกเวทนาปรากฏว่า กำเริบขึ้น ไม่ทุเลาลงเลย ดูก่อนวักกะลิ เธอไม่มีความรำคาญ ไม่มีความเดือดร้อนอะไรบ้างหรือ ข้าพระองค์ มีความรำคาญไม่น้อย มีความเดือดร้อนอยู่ไม่น้อยเลย ดูก่อนวักกะลิ ก็ตัวเธอเอง ไม่ติเตียนตนเอง ได้โดยศีลบ้างหรือ ตัวข้าพระองค์เอง จะติเตียน ได้โดยศีลก็หาไม่ ดูก่อนวักกะลิ ถ้าหากว่า ตัวเองติเตียนตนเอง โดยศีลไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอจะมีความรำคาญ และมีความเดือดร้อนอะไร ข้าพระองค์ ประสงค์จะไปเข้าเฝ้า พระผู้มีพระภาค แต่ร่างกายของข้าพระองค์ ไม่มีกำลังพอที่จะไปเข้าเฝ้า พระผู้มีพระภาคได้ อย่าเลยวักกะลิ ร่างกายอันเปื่อยเน่าที่เธอเห็นนี้ จะมีประโยชน์อะไร ดูก่อนวักกะลิ ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมเห็นธรรม วักกะลิเป็นความจริง บุคคลเห็นธรรม ก็ย่อมเห็นเรา บุคคลเห็นเรา ก็ย่อมเห็นธรรม วักกลิ เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอ ที่จะตามสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา เวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอ ที่จะเห็นตามสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา สัญญา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอ ที่จะทำตามสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา สังขาร เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอ ที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอ ที่จะตามเห็นสิ่งนั้น นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา เพราะเหตุนั้นแล วักกลิ อริยสาวก เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูป ทั้งในเวทนา ทั้งในสัญญา ทั้งในสังขาร ทั้งในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว ย่อมทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่น เพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี พระผู้มีพระภาค ตรัสสอนท่านพระวักกลิ ด้วยพระโอวาทนี้แล้ว ทรงลุกจากอาสนะ เสด็จไปยังภูเขาคิชกูฏ เมื่อพระผู้มีพระภาค เสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน พระวักกลิ ได้เรียกภิกษุ อุปถากทั้งหลายมา แล้วกล่าวว่า อาวุโส ท่านจงช่วยอุ้มเราขึ้นเตียง แล้วหามเรา ไปยังวิหาร กาลศิลา ข้างภูเขา อิสิคิลิ ก็ภิกษุเช่นเรา ใยจะสำคัญ ว่าตนพึงทำกาละ ในละแวกบ้านเล่า ภิกษุอุปถากเหล่านั้น รับคำท่านวักกลิแล้ว อุ้มท่านพระวักกลิขึ้นเตียง หามไปยังวิหารกาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ ตลอดราตรี และวันที่ยังเหลืออยู่นั้น เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว เทวดาสององค์ มีฉวีวรรณงดงาม ทำภูเขาคิชกูฏให้สว่างทั่วไปทั้งหมด เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ยืนอยู่หน้าสวนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว เทวดาองค์หนึ่ง ได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าค่ะ วักกะลิภิกษุ คิดเพื่อความหลุดพ้น เทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าค่ะ ก็วักกะลิภิกษุนั้นหลุดพ้นดีแล้ว จักหลุดพ้นได้แน่แท้ เทวดาเหล่านั้น ได้กราบทูลอย่างนี้แล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้ว หายไปณที่นั่นเอง ครั้งพอราตรีนั่นผ่านไป พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย มารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย จงพากันไปหาวักกะลิ ภิกษุถึงที่อยู่ แล้วจงบอกวักกะลิภิกษุอย่างนี้ว่า อาวุโสวักกะลิ ท่านจงฟัง พระดำรัสของพระผู้มีพระภาค และคำของเทวดาสององค์ ณ ราตรีนี้ เมื่อปฐมยามผ่านไป เทวดาสององค์ ผู้มีฉวีวรรณงดงาม ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค เทวดาองค์หนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า วักกะลิภิกษุ คิดเพื่อความหลุดพ้น เทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า วักกะลิภิกษุนั้น หลุดพ้นดีแล้ว จักหลุดพ้นได้แน่แท้ อาวุโสวักกะลิ แต่ว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสกับท่านอย่างนี้ว่า อย่ากลัวเลย วักกะลิ จักมีความตายอันไม่ต่ำช้า จักมีการกิริยาอันไม่เลวทราม ภิกษุทั้งหลายนั้น รับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว เข้าไปหาท่านวักกะลิถึงที่อยู่ ครั้นแล้ว ได้กล่าวกับท่านวักกะลิว่า อาวุโสวักกะลิ ท่านจงฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาค และคำของเทวดาสององค์ ท่านพระวักกลิ เรียกภิกษุอุปถากทั้งหลาย มาแล้วกล่าวว่า อาวุโส จงช่วยกันอุ้มเราลงจากเตียง เพราะว่าภิกษุเช่นเรา นั่งบนอาสนะสูงแล้ว จะพึงสำคัญว่าตน ควรฟังคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคอย่างไรเล่า ภิกษุเหล่านั้น รับคำของท่านพระวักกลิแล้ว ก็ช่วยกันอุ้มท่านพระวักกลิลงจากเตียง เมื่อฟังพระดำรัสจบ พระวักกลิกล่าวว่า อาวุโส ถ้าเช่นนั้น ท่านจงช่วยถวายบังคม พระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาค ด้วยเสียงกล้าว ตามคำของผมด้วยว่า พระพุทธเจ้าค่ะ วักกลิภิกษุ อาพาธเป็นไข้หนัก ได้รับทุกเวทนา เธอถวายบังคมพระยุคลบาท ของพระผู้มีพระภาค ด้วยเสียงกล้าว และยังได้สั่งมากราบทูล อย่างนี้ว่า ข้าพระองค์ ไม่เคลือบแคลงว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ไม่สงสัยว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ไม่สงสัยว่าสิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ความพอใจก็ดี ความกำหนัดก็ดี ความรักใคร่ก็ดี ในสิ่งนั้น มิได้มีแก่ข้าพระองค์ ภิกษุเหล่านั้น รับคำท่านพระวักกลิ แล้วหลีกไป เมื่อภิกษุเหล่านั้น หลีกไปไม่นาน พระวักกลิ ก็นำเอาศาสตรามา ภิกษุเหล่านั้น เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบ ท่านพระผู้มีพระภาค ตามคำกล่าวของพระวักกลิ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย มารับสั่งว่า ไปกันเถิด ภิกษุทั้งหลาย เรา จะพากันไปยังวิหาร กาลศิลาข้างภูเขา อิสิคิลิ ซึ่งเป็นที่ที่วักกลิกุลบุตร นำเอาศาสตรา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จไปยังวิหาร กาลศิลา ข้างภูเขา อิสิคิลิ พร้อมด้วยภิกษุเป็นจำนวนมาก ได้ทอดพระเนตร เห็นท่านพระวักกลิ นอนคอบิดอยู่บนเตียง แต่ไกลเที่ยว ก็สมัยนั้นแล ปรากฏกลุ่มควันกลุ่มหมอกลอยไป ทางทิศบุรพา ทิศปัจจิม ทิศอุดร ทิศทักษิณ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องต่ำ และอนุทิศ ลำดับนั้นเอง พระผู้มีพระภาค ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายมองเห็นกลุ่มควัน กลุ่มหมอก ลอยไปทางทิศบุรพา ทิศปัจจิม ทิศอุดร ทิศทักษิณ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องต่ำ และอนุทิศหรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นั่นแหละ คือมารใจหยาบช้า ค้นหาวิญญาณของ วัดกะลิกุลบุตร ด้วยความคิด วิญญาณของวัดกะลิกุลบุตร ตั้งอยู่ณที่แห่งใดหนอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วักกะลิกุลบุตร มีวิญญาณไม่ได้ตั้งอยู่ปรินิพพานแล้ว